เฮ้ยหยุดเดี๋ยว พวกมึงเป็นใครอ่ะ เป็นผู้ชายแท้ๆแต่ว่า
คุณ
ฉุดผู้หญิงไปงั้นได้ไง
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ย ไม่ได้ชุดมาเว้ย นี่เมียกู
ฮะ
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่เมียมันมันฉุดฉันมา
เงียบ
เดี๋ยว ผู้หญิงคนนั้นร้องขอชีวิต บอกว่าไม่ใช่เมียมึงด้วย
ไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นพวกมึงต้องเป็นคนไม่ดีแน่ ถ้ามึงอยากได้ผู้หญิงคนนั้นข้ามตัวกูไปก่อน
เฮ้ย มึงเกี่ยวอะไรด้วยวะ สั่งสอน
มา
อ้าวเฮ้
คุณระวังตัวด้วยนะ
เอ้ย
คุณระวังตัวนะ
เข้ามาเลย
แก่แค้น
ไอ้นี่ มีขอร้องให้ฟันด้วย
พี่พล
ไอ้คนนี้ร้ายเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยว
ที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้ หากแม้ว่าไม่ได้คุณช่วย ฉันต้องแย่แน่ ๆ เลยค่ะ
นี่คุณเป็นใครกันแน่แล้ว ไอ้ผู้ชายสามคนนั้นมาฉุดคุณมาได้ยังไง
รู้ว่าที่วัดน่ะมีงานประจำปี แล้วก็มีรำวงกันนะคะอยู่แล้วอยู่ๆเนี่ยไอ้พวกโจรมันก็ไล่ฉุดฉันมา แล้วก็เอากองผ้าป่ากับกระถินมาด้วย
อ๋อ อันนี้คือกองพระป่าที่คุณจะไปทำบุญน่ะเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ใครอะ
ตายแล้วเจ้าขาเป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะแม่
ปลอดภัยดีหรือเปล่า
เจอแล้วไอ้คนร้ายที่
ปลอดภัยดี
แล้วโจรล่ะลูก
จับตัวลูกสาวเรามาเฮ้ย
เดี๋ยว
ปล่อยตัวลูกสาวกูแล้วเอาเงินคืนมาด้วย
ไม่ใช่แล้วผม
คนร้ายใช่ไหมลูก
คนร้ายแน่นอน
ผมเป็นคนดีครับ คนดี
เป็นคนดีค่ะคุณแม่ คนนี้เขาเป็นคนช่วยลูกเอาไว้ค่ะ
ฮะ
ใช่
คนดีเหรอลูก
ครับ คนดีฮะ
เป็น
ลองอกไปทีนึง
พ่อ
อ๋อ
วางมีดก่อนนะคะ ค่อยๆคุยกันนะคะ
เออคนนี้เนี่ยเป็นคนดี ช่วยเหลือลูกสาวเราเอาไว้
เป็นคนดีครับ ไม่ใช่คนร้ายหรอก
แม่เป็นห่วงแทบแย่รู้หรือเปล่า
ปล่อยได้แล้วใช่ไหม ไว้ใจได้นะ เออ ผมเป็นคนดีครับ
ใช้ได้ เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนไว้ใจได้ไหม
โอ้หน้าตา ไว้ใจได้ครับ ผมเป็นคนดีผมช่วยลูกสาวคุณเอาไว้
ไอคนเนี้ยนะที่ตกเป็นข่าวหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอบใจเองมาก
จ้า
ที่ช่วยเหลือเอาไว้ อย่างนั้นแล้วก็นั่งคุยกันก่อน
เอาเอาเชิญเชิญ
ขอบใจก็แล้วกันนะ
นั่งก่อนนั่งก่อนไอ้หนม
คุณแม่
ขอบใจมากที่ช่วยลูกสาวข้าเอาไว้
ครับผม
เงินอยู่ครบหรือเปล่า
อยู่ครบค่ะ
เออ
คนดีๆ สมัยนี้เนี่ยมันหายาก เพราะฉะนั้นแล้วมองจากการแต่งตัวของเองแล้วเนี่ยไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้นี่นา
โอ้ไม่ใช่ครับ
แล้วเป็นใครกันล่ะพอหนุ่ม
คือว่าตอนนี้นะผมนะยังไม่มีบ้านอยู่เลย คือว่าผมนะมีปัญหาทางครอบครัวนิดหน่อย ก็เลยออกมาข้างนอกกะว่าจะมาหางานทำแล้วเดี๋ยวพวกท่านสองคนเนี่ย การแต่งเนื้อแต่งตัวโอ้ยดูภูมิฐาน เออผมอยากรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรครับ เป็นทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เราเองเป็นเศรษฐีที่บ้านทุ่งลุยลาย
เป็นเศรษฐี
ใช่
อ๋อ
พอดีเลย แล้วเจ้าเนี่ยเป็นคนพัดถิ่นมางานการมีทำหรือเปล่า
ผมยังไม่มีนะครับ
ไม่มีงานด้วยแม่มึง
ค่ะคุณพี่
เจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นคนพัดถิ่นมา งานก็ไม่มีทำและเป็นคนดีอย่างนี้นี่เราเอายังไงดี
ดิฉันจะบอกว่า คนขับรถให้คนหนูเจ้าขาลูกเราเนี่ยเขาลาออกพอดีเชียวค่ะ
โอ้
คนขับรถ
ตำแหน่งก็เลยว่าง
โอ้โห นี่ท่านมาเจอผมดีเลย
ทำไมวะ
ขับรถเป็นไหม
ผมนี่ขับรถเก่งมาก ทุกซอกทุกซอยนี่ โอ้โห ผมชำนาญมากครับ ผมเคยขับรถ
เออ เราเชื่อเราเชื่อ
เออ ผมเคยขับให้พี่ชายผม
อ๋อมึงพี่ชายมึงลูกชายคนโตป่ะเนี่ย
ใช่ฮะ แต่ว่ามีพี่สักกันพี่
อ๋อ
ชื่อชื่อมนต์เสก
กูก็บอกว่าไม่อยากรู้ เอางี้แล้วกัน
ครับ
ถ้าขับรถเป็นแล้วก็เดี๋ยวจะรับไว้เป็นคนขับรถ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
เริ่มงานกันวันนี้เลย
โอ้โห จะให้เริ่มงานวันนี้เลยเนี่ยคงจะลำบากแน่เพราะว่าผมน่ะมาแต่ตัวอะไรอะไรก็ไม่มีติดตัวมา
ทำไม ไปกังวลทำไม ไอ้เรื่องพนันเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกสาวลูกฉันจัดเตรียมหาให้
ผมไม่มีมุ้งไม่มีหมอนเลย
เอาที่ลูกสาวเรา
เออไม่มีเสื้อผ้าด้วย
เอาที่ลูกสาวเรา
เออ แล้วก็ไม่มีเมียด้วย
เอาที่แม่
เจ้า
พูดอะไรเนี่ย
ก็ขาดเหลืออะไรก็มาเอาที่แม่ไง
มันจะดีนะ
นี่
มันผิดตรงไหนเนี่ยคุณพี่เนี่ย
อ๋อ ไม่ได้คิดอะไรแน่นะ
โอ้ยรุ่นนี้แล้วค่ะ
เอางี้กันแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยใกล้จะได้เวลาแล้ว รีบไปวัดก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้ลูกสาวเนี่ยคอยดูแลเจ้าหนุ่มคนนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนสายไป
ไปค่ะคุณพี่ เออ อีหนูแล้วรีบตามแม่กลับบ้านนะลูกนะ
ค่ะคุณแม่